สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน KF68 อายุ5 เดือนนะครับ นี่แหละครับ KF68 นะครับ ที่หลายคนสอบถามมาว่าวัวไทยพัฒนาได้ไหมได้นะครับนี่ ดูครับ เป็นวัวไทยสูง 130 บวกนะครับ ดู ไม่โบ๊ทด้วยขาวเนี่ยดูลูกตัวเมียเป็นลูก KF68 นะครับ เดี๋ยวจะให้ยืนไปเทียบกันดูนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่า ถ้ามีแม่ไซส์ขนาดนี้นะครับ อยากได้ ตัวที่ใหญ่นะครับ ก็ใส่ KF68 ลงไปนะครับที่มีแม่เนื้อแล้วก็ โครงสร้างไม่ค่อยดีก็ลองเติมเต็ม KF68 ไปนะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ แข้งขา ก็สวยกว่าแม่แน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ซื้อวัวสัก 20,000 กว่า 30,000 กว่าแล้วก็เอามาพัฒนาเอานะครับเอามาพัฒนาเอาดูครับนี่ ต้องพัฒนาเอาเพราะว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ก็จะมีราคามานะครับ นี่ดู5 เดือนนะครับวัวไทยก็พัฒนาได้นะครับ ดูแม่ สูง 130นะครับเป็นแม่ขาวด้วยแม่โบ๊ทด้วยแต่ลูกออกมาแดงโบ๊ทเลย นะครับ แล้วก็โครงสร้างที่ดีเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ JK เกษตรฟาร์มด้วยครับทั้ง YouTube ทั้ง แฟนเพจนะครับ ก็ท่านใดที่ อยากจะชมนะครับนี่ก็เป็นอีกทางเลือกนี่ดูแม่ นะครับ ก็เป็นแนวทางในการเลือกใช้พ่อพันธุ์นะครับเอาไปปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์ ในคอกของเรานะครับนี่วัวไทยก็พัฒนาได้นะครับ การจ่ายโลกถือว่า นิ่งนะครับ KF68 นี่ อยากได้ใหญ่ต้อง68นะครับอยากได้ลึกก็ต้อง31นะครับก็ลองเอาไป เติมเต็มแล้วก็พัฒนาดูนะครับ ก็เห็นว่าหลายตัวนะครับ K68 กับ PS31 ก็ มีอยู่ทั่วเลยครับ คือเกษตรกรก็เห็นผลงานก็ชื่นใจนะครับ ชื่นใจในวัวแม่วัวที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ขอการให้ลูกก็มาแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ ดูแม่นี่ ดู ไม่ขาวไม่โบ๊ทด้วยลูกมาแดงโบ๊ทเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ